ติดตามสถานการณ์ความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ หลังจากได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมสูงนะคะในช่วงที่ผ่านมา ล่าสุดทางด้านศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เข้าไปเยี่ยมเยียนชาวบ้านในอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสค่ะ โดยทางด้านเจ้าที่จากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ลงไปเยี่ยมเยียนนะคะ กลุ่มผู้นำชุมชน ผู้นำศาสนา และก็ประชาชนที่เดือดร้อน จากเหตุน้ำท่วมในพื้นที่หมู่ 4 บ้านบาตงอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสและได้มีการพูดคุยนะคะกับชาวบ้านที่เดือดร้อน โดยเฉพาะบ้านที่เป็นลักษณะหลังคาเรือน เรื่องของการประกอบอาชีพ สภาพการอยู่อาศัย และสิ่งที่ต้องการให้หน่วยงานรัฐเข้าไปช่วยเหลือในระยะต่อไป สำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะ ก็พบว่าสถานการณ์ในพื้นที่เริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติ ระดับน้ำลดลงการระบายน้ำเป็นไปได้ด้วยดี แต่ในระยะเวลาต่อไปก็จะมีการเรื่องของการซ่อมแซมฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัย โดยให้ทางด้านของศูนย์การบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นศูนย์กลางในการประสานงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยการระดมกำลังคนอุปกรณ์เครื่องมือ ในการซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติ เพื่อจะสามารถกลับมาดำเนินชีวิตได้ตามปกติโดยเร็วที่สุด ในพื้นที่ตำบลบาตงอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสนะคะถือเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่รับผลกระทบจากน้ำท่วมเพราะว่ามีสภาวะฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในพื้นที่เป็นเวลา 3 วันติดต่อกันทำให้มีปริมาณน้ำนะคะในแม่น้ำสามหลัก 3 สายก็คือแม่น้ำสวยโกลก แม่น้ำบางนารา และก็แม่น้ำสายบุรีที่พบว่ามีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้น บางจุดก็มีการล้นตลิ่งนะคะ โดยเฉพาะแม่น้ำสายบุรีที่ไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนที่ปลูกสร้างอยู่บริเวณที่ราบลุ่มนะคะ มีราษฎรเดือดร้อนกว่า 100 หลังคาเรือน เนื่องจากว่าระดับน้ำที่ท่วมสูงนะคะ บ้านเรือนชาวบ้านและก็พื้นที่การเกษตรในบริเวณดังกล่าวนะคะ ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ยานพาหนะขนาดใหญ่ขนาดเล็กก็ไม่สามารถสัญจรได้เช่นเดียวกันค่ะ